สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับกำนันกระดูกเหล็กกระบะยางแตกรถคว่ำหลายตลบพังยับรอดตายปาฏิหาริย์ เชื่อบารมีพระคุ้มครองนะครับ เมื่อเวลา 15.30 น.นะครับวันที่ 21 ตุลาคม 58 ร้อยตำรวจเอกวิฑูรย์ วงศ์ใหญ่ร้อยเวรสอบสวนสภ.กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีรับแจ้งจากศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิ สัจจพุทธธรรม กบินทร์บุรีว่ามีอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำตกลงร่องน้ำข้างถนนบริเวณถนนสายสุวรรณศรกบินทร์บุรีปราจีนบุรี หลักกิโลเมตร 188 หมู่ 15 บ้านหนองคุ้มตำบลนนทีอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ น่าจะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลัง รับแจ้งได้เดินทางไปตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นสตาร์ด้าสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า-2063ปราจีนบุรีในสภาพรถ พลิกหงายท้องหลังคายุบแหลกทั้งคันนะครับจมอยู่ ร่องน้ำข้างถนนภายในพบผู้ได้รับบาดเจ็บ1คนนะครับคาดว่าน่าจะเป็นคนขับเจ้าที่หน่วยกู้ภัยพยายามช่วยเหลือ แต่ถูกรถกดทับไม่สามารถช่วยเหลือออกมาได้นะครับต่อมามีพลเมืองดีเป็นพนักงานซ่อมบำรุงโครงการก่อสร้างความมั่นคง ระบบ ขนส่งทางรถไฟนะครับของบริษัทอิตาเลียนไทย ขับรถบรรทุก ยกรถเฮียบนะครับผ่านเข้ามาทำการช่วยเหลือ ยกพลิกรถขึ้นมาในสภาพเดิมนะครับ ตรวจสอบพบว่าในรถมีคนขับติดอยู่จึงช่วยกันงัดรถช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับทราบชื่อต่อคือ นายสมควรอมรส่งเจริญครับอายุ 66 ปี อดีตกำนันตำบลเมืองเก่าอยู่บ้านเลขที่ 62/1 หมู่ 16 ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีในสภาพร่างกายเปื้อนไปด้วยดินโคลนอยู่ในอาการตกใจได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลกบินทร์บุรี มารับส่งตัวโรงพยาบาลแต่เจ้าตัวบอกไม่ไปนะครับสร้างความประหลาดใจแก่ผู้พบเห็นนะครับสภาพรถพังยับเยินแต่คนขับกลับไม่เป็นอะไรและรอดอย่างปาฏิหาริย์นะครับ สอบถามนายสมควรทราบว่า ขับรถออกจากบ้านเพื่อจะไปหาเพื่อนผู้ใหญ่วันนะครับ เพื่อนชื่อผู้ใหญ่วันอยู่บ้านหนองบัวตำบลนนทรีนะครับ ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไม่กี่กิโลเมตรนะครับขณะที่ขับมายางล้อหน้าด้านซ้ายเกิดระเบิดครับและรถเสียหลักการทรงตัวก่อนจะพลิกคว่ำหลายตลบหงายท้องอยู่ในร่องน้ำครับนายสมควรกล่าวว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่ประสบอุบัติเหตุแบบนี้และรอดปลอดภัย ทุกครั้งนะครับเชื่อว่าบารมี พระพุทธคุณพระเครื่องที่ห้อยคออยู่ทั้ง3องค์คุ้มครองและแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคือเหรียญหลวงพ่อพุทธานิโย วัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดสุพรรณบุรี และเหรียญ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมควร อมรทรงเจริญหรือที่รู้จักกันดีคือกำนันควรตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีและยังมีลูกชายเป็นพันตำรวจเอกสมศักดิ์ชัยอมรทรงเจริญผู้กำกับ แลมโบ้นะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลตะปูนขณะเกิดเหตุตัวกำนันยังบอกว่าอย่าไปบอกลูกชายครับกลัวว่าจะเป็นห่วงด้วยนะครับ